สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ โหทิ้งไว้ซะนานเลย แทบจะสูญพันธุ์เลย อันนี้ก็ไปอยู่เรือนเพาะข้างหลังนะคะ แห้งตายเน่าตายซะแทบหมดเลยนะคะ ดีนะอันนี้ไปเจอไว้ก่อนก็เลยจับเหวี่ยงลงน้ำเขาไว้นะคะ ให้เขาดูดน้ำ โหทำไมงั้นตายหมดสูญพันธุ์แน่ๆเลย ตั้งแต่มีลูกค้า ขอแบ่งซื้อไป 2-3 รอบ รุ่นก่อน ก็แทบหมดเลย นี่ โอ้ยเขาแยกเป็นกอได้ด้วยนี่นะ เนี่ย เขาเป็นแยกเป็นกอได้ด้วยเนี่ย สลัดที่เขาเกาะกันเนี่ยก็หลุดออกมานี่ โอ้ได้หลายกอเหมือนกันนี่ เดี๋ยวเราปรับปรุงใหม่เนาะ บำรุงใหม่ เสียดายเน่าไปซะ แห้งไปสลายกระถาง เพราะว่าข้างหลังไม่ค่อยได้เข้าไปดู ไม่ค่อยได้เข้าไปเปิดน้ำ ทำแต่งานข้างหน้าบ้านข้างหลังบ้านก็เลยละเลย ปล่อยทิ้งเลยนี่ อันนี้ก็ได้อีกกอหนึ่งนะเนี่ย ถ้าเราจับแยกออกมาเนี่ย เพราะเขาจะมีอันนี้ เขาเรียกว่าตุ่มสะสมอาหาร ก็ทำให้ เราสามารถที่จะแยกขยายพันธุ์เขาจะไม่ตายง่ายนะคะ นี่ แล้วก็ ใส่แบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ เขาเป็นไม้ที่ทนแล้งนะคะ เพราะเขามี หัวสะสมอาหารนะคะ พอดีเลยไม่ได้เอากรรไกรมาแต่ เรือนชำข้างหน้านะคะ เดี๋ยว กระถางใหญ่ไปเปล่าเอ่ย กระถาง 5 นิ้ว อันนี้เราก็จะแยกเป็นกอกอนะคะ พอเราแบ่งกอได้เราก็จะแยกเป็นกอกอไปเลยนะคะ จะได้ ขยายพันธุ์เดี๋ยวเขาแตกกอขึ้นมาจะได้กอได้เป็นกอใหญ่ๆสวยๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้อีก อันนี้เราก็แยกเป็นกอ แต่ละกอแต่ละกอนะคะ อันนี้ก็แยกได้อีกนะ แต่ต้นนี้ ทำท่าเหมือนจะเน่านะเนี่ย เพราะอันนี้แช่น้ำไว้นาน เหวี่ยงไว้น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้ง ถ้าต้นไม้เราดูแลบำรุงดีๆนะคะ เขาก็จะสวยงามตลอดนะคะ สำคัญคนเราเนาะไม่ได้มีงานอย่างเดียว วันนี้ทำงานข้างนอกบ้านไม่ไหวถึงได้มาทำงานอยู่ในบ้านนะคะ ก็รื้อสวน รื้อซุ้มหน้าบ้านนะคะรื้อเอาสแลมออก แล้วก็ มาถางข้างล่างจัดใหม่นะคะถางยังไม่เสร็จรื้อยังไม่เสร็จนะคะ หอยก็เยอะเยอะ แล้วพอดีเลยไม่รู้ว่าโดนตัวอะไร ต่อย โดนประจำเลย ต่อยพุงกะทิซะแล้ว นี่ อันนี้ก็คือ เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะเศรษฐีเรือนนอกมาเลนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเศรษฐีเรือนนอกของไทยนะคะ ใบจะต่างกันนะคะนี่ค่ะใบจะยาวใหญ่มากนะคะ ส่วนอันนี้ ใบเขาจะเล็กนะคะเป็น เศรษฐีเรือนนอกของมาเลนะคะอันนี้ก็ตามตำราเขาบอกมาแบบนั้นนะคะ รากก็พอใช้ได้นะ นี่ รากก็พอใช้ได้ ใบหักเห อ้าวทำไมยอดเสียซะแล้ว ทำไมยอดเสียซะละเนี่ย โอ้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วไม่เป็นไร ถ้ายอดเสียก็ อันนี้รากเก่าเขาผุหมดเลยนะคะ หักทิ้งไปเลยรากยาวจัด อันไหนรากที่เสียก็ทิ้งได้เลย เดี๋ยวรอให้ปรับปรุงเขาใหม่เดี๋ยวเขาก็งามนะคะ อันนี้เป็นเศรษฐีเรือนนอกไทยนะคะ ก็คือ ใบเขายาวกว่าลายเดียวกันนะคะ ปลูกไว้ก็สวยงามนะคะไม่ต้องไปคิดอะไรมาก นี่ อันนี้ก็ รากตรึมๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองลื้อดูซิพอจะขยายได้อีกไหมเอ่ย นี่ เมื่อก่อนนี้ตอนที่เขากำลังบูมบูมกันนะคะ บ้านเรามีวังพยอมมีเป็น50กระถางนะคะ ทั้งกลางวันกลางคืนแทบจะไม่ได้นอนเลยนะคะ กลางวันก็ ชำต้นไม้กลางคืนแพ็คของ นี่ ใบก็หักเยอะเลยนะคะ คือ การที่เราดูแลไม่ทั่วถึง ก็จะทำให้ต้นไม้เขาอ่อนแอนะคะเหมือนว่าน้อยใจไม่มีคนดูแลอะไรประเภทนั้นนะคะ ก็ต้นไม้ก็เหมือนกับมนุษย์ทั่วไปนะคะ อยากมีคนดูแลอยากคนมีคนเอาใจใส่นะคะ แล้วก็เอาลงแบบนี้นะคะก็แยก หน่อแยกหน่อแยกกอเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องแยกอีกเพราะว่าเขาเหลือน้อยด้วยนะคะ ถ้าเราไม่แยกเราจะปล่อยเป็นกอใหญ่เราก็จะไม่มีเยอะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะก็จะได้เป็นสองลักษณะต้นนะคะ อันนี้เขาไม่ได้โดนน้ำเขาเลยเหี่ยวนะคะเหี่ยวแห้ง เดี๋ยวรดน้ำสักหน่อยก็ชุ่มฉ่ำเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ฟื้นตัวนะคะ ตอนนี้ที่เรือนเพาะ ก็เปิดน้ำรดนะคะ อาทิตย์สองอาทิตย์ถึงจะไปเปิดสักครั้งนะคะไม่ค่อยได้ใส่ใจ ทั้งๆที่ตรงนั้นต้นไม้ก็ยังอยู่เยอะนะคะ อันนี้กอใหญ่เดี๋ยว ขอเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่กว่านี้ กระถางจะเล็กไป อันนี้รากเขายาวแล้วกอเขาใหญ่ เดี๋ยวเผื่อเขาจะได้ออกดอกเราจะได้ขยายพันธุ์ได้โอ้โหรากยาวจัง เอาขดไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าเศรษฐีเรือนในยังอยู่บ้างหรือเปล่าหรือว่าสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะคะ เพราะจะมีทั้งเศรษฐีเรือนในเศรษฐีเรือนกลางนะคะ แล้วก็เศรษฐีเรือนนอก นี่แหละเขาเรียกว่าดูแลไม่ทั่วถึงนะคะ นี่ แล้วก็แยกได้นะคะ เรือนนอกไทยกับเรือนนอกมาเลก็ได้อย่างละ4กระถางนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลดน้ำ เราก็มาลดน้ำกันนะคะ ก็ค่อยๆหยอดลงไปนะคะ ถ้าเราหยอดลงไปแรงๆเดี๋ยวดินกระจายหมด นี่ค่ะแล้วก็จะค่อยๆหยอดลงไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเช้าขึ้นมาใบที่เห็นเหี่ยวเหี่ยวเอ็นเองเขาก็จะฟื้นตัวขึ้นมานะคะ กับความชุ่มชื่นแล้วก็อากาศเย็นๆนะคะ เพราะช่วงเช้าตอนนี้ก็ที่บ้านไร่พยอมก็ จะอากาศเย็นมีหมอกหนาตอนเช้านะคะ ในตอนกลางคืนนะคะ นี่ แล้วก็เล็ดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเศรษฐีเรือนนอกนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่พยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ